ตอนที่ห้าการใช้สนาม
ตามกติกาก็จะมีกฎในการใช้สนามด้วย เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะจ๊ะ
การใช้สนาม หนึ่ง แต่ละสนามการแข่งขันก่อนการแข่งขันเสร็จสิ้นไม่อนุญาตให้กลุ่มต่อไปเข้ามาและเล่นในสนาม สอง ในแต่ละสนามการแข่งขันอนุญาตให้เล่นได้เพียงกลุ่มละ สี่ถึงห้า คน สาม ในขณะที่มีการแข่งขันไม่อนุญาตให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ผู้เล่นและผู้ตัดสินเข้าไปในบริเวณสนาม สี่ เมื่อผู้เล่นตีลูกผู้เล่นคนอื่นๆควรจะอยู่ห่างไม่น้อยกว่า สาม เมตรและไม่รบกวนการเล่น ห้า เมื่อพื้นหญ้าในสนามชำรุดหลุดจากการตีต้องรีบซ่อมโดยทันที หก ก่อนการตีลูกไม่อนุญาตให้ผู้เล่นปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณที่ตั้งลูกบอล เจ็ด สิ่งกีดขวางที่จัดไว้ในสนามไม่อนุญาตให้เลื่อนหรือเคลื่อนที่ตามความพอใจของผู้เล่น แปด กรณีลมพัดแรงๆหรือฝนตกหนักผู้เล่นสามารถขออนุญาตเก็บกิ่งไม้หรือขยะบนสนามได้ อืม เข้าใจแล้วค่ะ